ครับแฮมแล้วนะครับผมในการ อ่าทริคในการซ้อมนะครับผมของ D major สอง sharp เหมือนเดิมนะครับผมมาวันนี้เรามาดูเลยว่ามันจะมี คอร์ดอย่างพ่องก็จะมี G A แล้วก็ G แล้วก็ เอ เซเว่น สังเกตว่าคอร์ดทุกคอร์ด จะยกนิ้วหมดเลยนะครับบ่ได้ต่อนิ้วกันนะครับอ่ะเรามาดูเลยเอามา G ก่อนไป หนึ่ง สอง สามสี่ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ A อยู่บาร์สองหมดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่กลับไป G หนึ่ง สอง สาม สี่กลับไป เอ เซเว่น ปึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าเอาของแล้วความต่อเนื่องก็จะมานะครับอ่ะมาดูกันพร้อมไป G หนึ่ง สอง สาม สี่ A หนึ่ง สอง สาม สี่ G หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ เซเว่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่อยๆฝึกกันนะครับจ้าจ้าเด้อแล้วของแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ